คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะมาดูกันว่าชาวมีนนะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะ เดี๋ยวสับสดๆกันสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะคะ คลิกลิงก์ Line Official ก็ได้นะหรือทางเพจก็ได้นะหรือทาง TikTok ก็ได้ ไอ จี ก็ได้ทุกช่องทางเลยนะคะทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาสับสดๆมาดูกันดีกว่าว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะอ่ะสับสดๆกันเลยค่ะ ชาวมีนเดือนเมษายนเอ่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะชาวมีนเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกมาต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะเหมือนมีเรื่องให้คุณคิดและตัดสินใจนะอาจจะมีช้อยส์มีทางเลือกบางอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะเออแต่ว่าต้องบอกเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆก็ได้นะเออดูจะมีช้อยส์มีทางเลือกนะคะให้กับชีวิตนะคะอืมมีช้อยส์มีทางเลือกก็ดีกว่าไม่มีช้อยส์ไม่มีทางเลือกเนาะอ่ะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยระวังเรื่องของการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะนะคะระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปปวดข้อไม้ข้อมือมือส้นมือล็อกนิ้วล็อกนะอาจจะเกิดจากการที่คุณอาจจะทำงานหนักใช้ร่างกายเยอะหรือว่าใช้ความคิดเยอะก็ได้นะคะอย่างที่บอกไปคือมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเนาะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะอ่ะมาดูเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินกันบ้างนะการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรดูจากพลังงานอ่ะก็คิดเยอะอีกเหมือนกันนะเออช่างคิดเนาะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนเป็นเจ้าที่มีใช้ความคิดเยอะเป็นคนคิดเยอะคิดหนักคิดมากอยู่เหมือนกันนะในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาก็ได้นะในเรื่องของการเงินทำให้คิดเยอะแต่การคิดเยอะนี่ค่อนข้างดีนะอาจจะเป็นการคิดในแง่ของการลงทุนหรือการทำอะไรบางอย่างที่จะนำพาชีวิตไปสู่จุดที่ดีอะนะคะเออโอกาสทางการเงินค่อนข้างดีทีเดียวมันเหมือนกับคุณ กำลังจะเปลี่ยนผ่านตัวเองไปสู่อีกจุดหนึ่งที่มันดีขึ้นและดีกว่าเก่าอะนะคะอ่ะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างบ้างเป็นอย่างไรดูจากพลังงานต้องบอกเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างค่อนข้างดีนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะแล้วอาจจะมองว่าคุณเป็นที่พึ่งของเขาด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเออนะเอ่อเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเห็นคุณเป็นที่พึ่งนะเออหรือเป็นไปได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอะไรดีๆเยอะกว่าเขาเยอะนิดนึงนะก็เลยอาจจะมีคนมาพึ่งพาอาศัยเยอะหน่อยนะคะเออแต่เขาก็ support แล้วด้วยเนี่ยมันก็ต่างตอบแทนเนาะต่อมา บ้านที่ดินทรัพย์สินนะความมั่นคงดูจากพลังงานค่อนข้างโอเคมั่นคงแหละหนักแน่นมั่นคงถึงจะมีติดปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างบ้างหรือว่ามีมีอะไรที่ต้องจัดการแก้ไขอยู่บ้างนะในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินหรือหลักฐานหรือความมั่นคงของชีวิตนะแต่ต้องบอกว่าดูจากพลังงานคุณเอาอยู่จัดการได้เนาะแล้วคุณก็เป็นผู้นำด้วยนะเออเป็นผู้นำเป็นคนที่สามารถจัดการความมั่นคงให้กับชีวิตได้ดีทีเดียวนะแล้วก็มีโอกาส ถ้าหวังบ้านหวังรถหวังที่ดินทรัพย์สินก็มีโอกาสได้จากความตั้งใจและความพยายามของคุณด้วยนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักนะดูจากพลังงานอ่า เหมือนกับว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นที่พึ่งแหละนะคะคุณอาจจะต้องดูแลใครหลายๆคนหรือว่าต้องแบกรับนะดูแลทั้งลูกหลานบริวารลูกน้องดูแลคนรักดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่ว่าก็เป็นความสุขเนาะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณแบบว่าต้องดูแลหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเออแล้วก็ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าเขาก็สามารถช่วยเหลือคนได้ดีทีเดียวนะลูกหลานบริวารลูกน้องแล้วคนรักเนี่ยสามารถช่วยเหลือ support อะไรต่างๆคุณได้ดีทีเดียวนะมันเหมือนกับว่าเขาเองก็พยายามจะช่วยเหลือคุณด้วยนะคะปัญหาอุปสรรคมีไหมดูจากพลังงานอาจจะเป็นเรื่องงานเนาะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ ต้องใช้ความคิดอะงานต้องใช้ความคิดหรือว่าสิ่งที่ ความมั่นคงธุรกิจการงานอะไรต่างๆของคุณมันต้องใช้ความคิดเยอะแล้วบางครั้งบางทีมันเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะต้องการไอเดียใหม่ๆก็ได้นะเออปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆมันอาจจะทำให้คุณมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมาก็ได้นะคะต่อมาค่ะความรักนะความรักถ้าโสดอยู่ดูจากพลังงานมีคนเข้ามาแน่นอนอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะอาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือ การงานทำให้ได้พบเจอกันส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนช่วงเวลานี้ความไม่ชัดเจนถามว่ามันยังคลุมเครืออยู่ไหมยังคลุมเครืออยู่อาจจะด้วยช่วงนี้ทั้งคุณและเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่อง เอ่อชีวิตความก้าวหน้าซะเยอะหน่อยนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะชัดเจนเลยนะมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะถ้าเกิดคุณชัดเจนว่าคุณต้องการความชัดเจนมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะชัดเจนได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณชิลๆสบายๆเขาก็จะคิดว่าคุณโอเคส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ทั้งคุณและคู่โฟกัสงานมากเพราะฉะนั้นหาเวลาเติมความหวานให้กันสักหน่อยก็จะดีนะคะ ต่อมาค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกคืออะไรเนี่ยดูจากพลังงานมีคนมาขอยืมเงินยืมตังขอความช่วยเหลือเยอะแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วยได้ถ้าได้ช่วยละกันเอาแบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะคะจะดีที่สุดนะต่อมาความสำเร็จมีโอกาสสำเร็จไหมมีความโอ้ มีโอกาสร่ำรวยเลยแหละมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสร่ำรวยด้วยตัวคุณเลยเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวสูงมากมีโอกาสมีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะมีเงินเต็มถุงทองเต็มถังมีโอกาสสำเร็จมากๆเลยในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรการงานดูจากพลังงานคุณอาจจะต้องเจอโจทย์ หรือความท้าทายเข้ามาตลอดเวลานะแต่ต้องบอกว่าคุณเก่งอ่ะเออสามารถเอาอยู่จัดการได้ในทุกสถานการณ์นะเออเป็นคนเก่งมากๆมีความรู้ความสามารถศักยภาพสูงนะถึงจะเจอโจทย์ที่ท้าทายในเรื่องงานก็เอาอยู่จัดการได้จนคนอื่นต้องยอมรับนะแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ของใครหลายๆคนด้วยนะในขณะเดียวกันเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องเจอคนหมู่มากนะหรืออาจจะเจอคนที่เอาแต่ใจเจอคนที่ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะละมุนละม่อมเข้าไว้เดี๋ยวดีเองนะอะไรที่เราสื่อสารดีเดี๋ยวมันจะ เปลี่ยนเรื่องยากกลายเป็นง่ายนะแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีเรื่องง่ายจะกลายเป็นยากไปทันทีเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของโชคลาภมีโชคมีลาภไหมดูจากพลังงานมีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสูงมากเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความประมาทนะคือต้องบอกคุณเป็นคนโชคดีโชคดีอยู่ตลอดเวลานะคะหยิบจับทำอะไรก็มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความโชคดีตลอดเวลานะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความประมาทของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณโชคดีแต่ไม่ประมาทนะไอ้ความโชคดีมันก็จะอยู่ตลอดไปแต่เมื่อไหร่ที่คุณชะล่าใจและประมาท นะยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะ ถ้าคุณไม่หลงตนถ้าคุณไม่ประมาทต้องบอกเลยความโชคดีจะอยู่กับคุณตลอดไปเพราะฉะนั้นระวังความประมาทของตัวเองแค่นั้นนอกนั้นโชคดีเข้ามาแบบรัวๆนะชาวลัคนาราศีมีนราศีมีนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย